สวัสดีค่ะ พ้อกันยามมื้อเช้ากับช่องยายมงค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดผัดวุ้นเส้น ใส่หมูยอค่ะพี่น้อง เครื่องทั้งเบิดก็มี วุ้นเส้นแช่น้ำค่ะ แช่น้ำไว้ประมาณจักยี่สิบนาทีค่ะ แครอทหั่นซอย ก็มีกระเทียม มีหมูสับ มื้อนี้สิผัดใส่ถั่วงอกค่ะ แล้วก็มีไข่ มะเขือเทศ และก็ต้น ใบขึ้นฉ่าย น้ำมันค่ะ เทียมเจียวลงไปค่ะ เทียมลงไปเจียวค่ะ หมูสับนิดหน่อยค่ะ หมูยอลงไปผัดเลยค่ะ เส้นลงไปเลยค่ะ เป็นเส้นลงไปเลย เหยาะน้ำนิดหน่อยค่ะ ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ แครอทค่ะ มะเขือเทศ ถั่วงอกค่ะ เครื่องเคียงมีซอสปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลค่ะ ซอสหอยค่ะ ผงชูรส เพิ่มความแซ่บด้วยรสดีค่ะ ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ เส้นอ่อนๆนิ่มๆจ้ะ ชิมเบิ่งรสค่ะ ขอเติมน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เส้นก็อ่อนนิ่มสุกแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ เส้นก็อ่อนนิ่มดีแล้ว ไปเกาไข่ลงไปเลยค่ะ ที่ทอดไว้ ถั่วงอกสดอีกรอบนึงค่ะ ไปขึ้นฉ่ายค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะพี่น้อง เส้นก็อ่อนนิ่มดีแล้วค่ะ เส้นแห้งก็อ่อนนิ่มดี รสชาติก็พอดีแล้วค่ะ ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ผัดวุ้นเส้นแซ่บๆ ใส่หมูยอใส่ไข่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ยายมงขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายมงนำแหน่เด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ